กรอบนอกนุ่มในนะครับ นี่ นี่ก็มาคือกันครับ เขามาคือกัน ยอดมะระขี้นก ขมอำลำ กำลังดี สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พบพ้อกับผมคือเก่านะครับ เก่งกาจฟาดเรียบนะครับเนาะ มื้อนี้กะสิมาพาพ่อแม่พี่น้องมากินตำปลาร้านะครับ ส้มตำปลาร้านะครับเนาะ ใส่กับอันนี้เลยนะครับเนาะ ของแกล้มเรา นี่นะครับเนาะ หมูกรอบนะครับ เป็นหมูกรอบเฮ็ดเอง สูตรบ่ต้มนะครับเนาะ สูตรนี้บ่ต้ม บ่อบ บ่ตากแดดนะครับ สูตรเด็ดนะครับ กรอบกว่าปกตินะครับเนาะ เฮ็ดง่ายนำเนาะ หมูกรอบตัวนี้ก็สิประมาณ 7-8 ขีดนะครับ บ่ถึงโลเนาะ มันเหลือส่ำนี้ ตอนแรกมันก็ใหญ่อยู่แล้วครับ ทอดไปทอดมาเหลือส่ำนี้นะครับเนาะ ก็โอเค ส่ำนี้ก็หลายแล้วครับพี่น้อง มาแกล้มกับผักนะครับ มื้อนี้เฮามีผักนี่นะครับ เรดิสนะครับเนาะ บักแตงนะครับเนาะ ผักกาดนะครับเนาะ ผักกาดอันนี้เป็นผักกาด ชาวบ้านเพิ่นมาขาย เพิ่นว่าปลอดสารพิษนะครับเนาะ ผักกาดดีแล้วก็มีนี่ครับ ยอดมะระขี้นก ขมอำลำนะครับ มีบักถั่วฝักยาว ผักกระถิน โอ้ มื้อนี้ผัก 108 เลยครับเนาะ ผักหลายครับมื้อนี้ มานำนำกันนะครับ เริ่มต้นก่อนสิรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ฝากนะครับเนาะ รับชมกันจนจบด้วยครับเด้อ แซ่บๆนำกัน แต่งพาข้าวมากินนำกันครับ มาเริ่มนำกันเลยเนาะ บ่หยังมากมาย พร้อมข้าวเหนียวนะครับมื้อนี้ ข้าวเหนียวนะครับเนาะ ข้าวเหนียว 20 บาทนะครับเนาะ เอา เริ่มเลยครับ ข้าวสวยครับมื้อนี้เนาะ วันหยุด เดี๋ยวมาซิมหมูกรอบเบิ่งว่ามันสิกรอบแซ่บส่ำใดนะครับเนาะ เบิ่ง กรอบนอกนุ่มในนะครับ มันหนาครับ อันนี้ทั้งเนื้อทั้งหนัง ทั้งไขมัน อะไรพี่น้อง นี่ นี่ก็มาคือกันครับ เขามาคือกัน ยอดมะระขี้นกขมอำลำกำลังดี เบิดขนาดพี่น้องความแซ่บ มาตรฐาน เอา น้องพี่น้อง กรอบนอกนุ่มใน ต้องเสียงพี่น้อง คุยจำคือ รู้เขาเลยครับ ฟินมาพี่น้อง แต่งเขามากินพร้อมกันเด้อ นะ น้ำพร้อมกัน โอ้แซ่บครับหมูกรอบ เข้ากันครับ เนื้อกันนะครับ กรอบนอกนุ่มในฟังเสียงหลัง อุ้ย หมกเฮ้ย ปลากระถินนี่กับเข้ากันเด้อพี่น้อง ยาดีสมานแผล ว่าขันอยู่บ้านมันบ่ได้ซื้อจักผักแล้วพี่น้องปลูกกินเองไว้แล้วเนาะอันนี้อยู่ในเมืองนะครับ ธรรมดา เดี๋ยวซื้อซื้อแนว ฟังเสียงครับ แซ่บพี่น้อง โอ้ โหมันนี่ฟินครับบางลีลาท่าทางอาจจะบ่ถือใจผู้ใดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเนาะ กินเพื่อความบันเทิงครับแซ่บ เนื้อกันแน่น หนังกับกรอบๆ เสียง ลืมบอกพี่น้องครับ คลิปเห็ดหมูกรอบเนาะอาจจะลงก่อนหรือลงหลังฝากติดตามนะครับตรงตัวไอเนาะข้างบน นะครับกดตรงหน้าจอมันจะมีตัวไอนะครับกดเข้าไปนะครับเนาะเดี๋ยวจะลงคลิปวิธีทำหมูกรอบให้นะครับเนาะเอาร่วมกันอย่ามันยาวครับพี่น้องมันใส่เวลานิดนึง เนี่ย <laughs> กรอบนอก สีสวยนุ่มใน คุยไปอีก เป็นไงพี่น้อง ยอดปะ นะต่อ น้องเลดิส เข้ากันสุดยอดเลยพี่น้อง ปลาแดกตอนกับมี่ โอ้คักพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าจะกินแตะเช้าไปแล้วครับนะ พอดีทอดหมูกรอบท่านครับ ใส่เวลา จับน้ำมาใส่พี่น้อง ไม่ใช่น้ำมะขามเปียกแล้วใส่บักนาวนะครับมัน จุ่มน้ำ ข้างหัวพี่น้อง โอ้โหหาซื้อบักมะละนะครับมันหาไม่ได้เนาะมะละหน่อย ได้ยอดมันมาโอ้คักเครื่องครับ ถึกใจบุกโจครับ พี่น้อง พี่น้องผักกระถิน อวบ อวบอันใหญ่ พี่น้องอีบีให้เบิ่ง ว่ามันกรอบนอกนุ่มในขนาดไหน พวน พวน ฟังเสียงโลดบัดนี้ หนังนะ พี่น้อง ไหน เบิ่งสูตรเด้อ ตัวไอข้างบนกดสูตรเลยครับ กดเบิ่งสูตรเลย พี่น้องฟังครับนี่ ฟังครับนี่หนัง เบิดเท่านั้นพี่น้องความแซ่บ โอ้ย คัก ก็คักอยู่ โอ้ย ข้าวเหนียวเหลือหน่อยครับ ข้าวเหนียวเบิดพี่น้อง หาซื้อบ่ได้ครับมื้อนี้ บ่ได้นึ่งนะครับเนาะ บ่มีเวลาเลยครับ โอ้ย เซ็งเลย แซ่บคือเก่าแล้วครับ อ่ะ คักเลยพี่น้อง โอ้ นี่เป็นช่วงเนื้อมันครับ เครื่องเทศ มากินด้วยเหรอ น้องเจนครับ น้องเจนมา เพิ่นว่าอยากกินเบิดก่อนเด้อ ว่าซั่น อาบน้ำอยู่ เอาได้มากินนำกันครับมื้อนี้ ข้าวเหนียวหมดเลยอะ สุดยอดเลยพี่น้อง มะเขือเทศพ่นหวานหวาน หน่อย หวานแห้ง จักหน่อยพี่หน่อยจักหน่อยข้าวเหนียวเบิร์ดเท่ากับกินเนี่ยแหละหมูกรอบเนี่ยแหละครับ ต้องเสียงนะ นะ ต้องเจนกลืนน้ำลายแล้ว ได้ยินเสียงกินก็ไม่ไหวแล้ว หรือผู้ใดอยากให้น้องเจนมาออกกล้องน้ำกันคอมเมนต์ได้นะครับนะ คอมเมนต์คุยกันได้หลายครับ โอ้ไหวแล้วพี่น้อง ยิ้มมาแล้ว สบาย เป็นไงพี่น้องสุดยอดปะโอ้แซ่บคักเลยปะ โอเคครับจบกันไปกับ EP นี้นะครับเนาะ ส้มตำปลาร้านัวๆกับหมูกรอบนะครับนะหมูกรอบๆ พร้อมสูตรนะครับอีกคลิปนึงนะครับเนาะโอ้แซ่บครับพี่น้องเอ้ยข้าวสวยเนาะโอเคนะครับขันมื้อนี้ขัน ชอบคลิปนี้นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเด้อเนาะกดสั่นกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับเด้อเนาะกดคอมเมนต์มาเลยนะครับเด้อว่าอยากให้กินหยังเนาะ เดี๋ยวจัดให้นะครับถ้าว่างเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ มันจะมีปุ่มให้กดติดตามอยู่ฝากเลยนะครับเนาะกับอีก2คลิปเนาะโอเคนะครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ โอเคครับบ๊ายบาย